ตอนนี้เนี่ย เอ ไอ กำลังเข้ามาเปลี่ยนโลกของการทำวิดีโอไปเลยนะครับ แต่ก็มาพร้อมกับคำถามสำคัญมาก ๆ เลยว่า จะใช้คลิปที่ทำจาก เอ ไอ บน Facebook ยังไงให้ไม่โดนแบน ไม่ผิดกฎ วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นให้เคลียร์กันไปเลยค่ะ จะได้สร้างงานกันอย่างสบายใจ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดเลยที่น่าจะคาใจครีเอเตอร์หลาย ๆ คนอยู่ตอนนี้ ก็คือตกลงแล้วคลิป เอ ไอ เนี่ย เราเอามาลงใน Facebook ได้จริงหรือเปล่า มาหาคำตอบกันครับ ถ้าจะให้ตอบแบบสั้น ๆ เลยนะคำตอบที่ทุกคนอยากได้ยินก็คือ ได้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนคำตอบที่ถูกต้องจริง ๆ มันมีรายละเอียดมากกว่านั้นนิดหน่อย ซึ่งเป็นอะไรที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ ที่ครีเอเตอร์ทุกคนต้องรู้ไว้ครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่าใช้ได้ คำถามต่อมาก็คือ แล้วคอนเทนต์ เอ ไอ แบบไหนกันล่ะ ที่ Facebook เขาเปิดไฟเขียวให้โพสต์ได้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าอะไรที่ทำได้บ้าง จริง ๆ แล้วเนี่ย Facebook เขาค่อนข้างเปิดกว้างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นอย่าง Reels หรือว่าจะเป็นวิดีโอปกติก็สามารถใช้ เอ ไอ ช่วยสร้างช่วยตัดต่อได้หมดเลยครับ หัวใจสำคัญที่สุดที่แพลตฟอร์มเขายึดไว้ก็คือความโปร่งใสครับ ตราบใดที่เราไม่ได้ตั้งใจจะไปหลอกลวงคนดู ก็ถือว่าผ่านด่านแรกไปได้เลย เอาละครับ หลังจากที่รู้แล้วว่าอะไรทำได้ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดเลย อันนี้เรียกว่าเป็นกฎเหล็กข้อเดียวเลยนะ ที่คนทำคอนเทนต์สาย เอ ไอ ทุกคนต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ คำว่าติดป้ายกำกับเนี่ย ถ้าพูดให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ มันก็คือการบอกให้คนดูรู้แบบตรงๆ ไปเลยว่า เฮ้ย วิดีโอนี้นะ มันมีส่วนที่ใช้ เอ ไอ สร้างขึ้นมานะ แค่นั้นเองครับ เป็นการแสดงความจริงใจ แล้วคำถามคือ ตอนไหนล่ะ ที่เราจำเป็นต้องติดป้าย คือกฎเนี่ยเขาจะเข้มงวดเป็นพิเศษเลย กับคอนเทนต์ที่มันดูสมจริงมากๆ จนคนดูอาจจะเข้าใจผิดได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ การใช้ เอ ไอ สร้างหน้าคนขึ้นมาใหม่แบบเนียนๆ หรือว่าการไปดัดแปลงคำพูดท่าทางของคนที่มีตัวตนอยู่จริง หรือแม้กระทั่งการสร้างเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจริงมากๆ แต่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลย ถ้าเข้าข่ายพวกนี้เมื่อไหร่ ต้องติดป้ายสถานเดียวครับ แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นนะ นอกจากการติดป้ายแล้วเนี่ย มันยังมีคอนเทนต์บางประเภท ที่ถึงแม้ว่าจะติดป้ายบอกแล้วก็ตาม ก็ยังถือว่าผิดอยู่ดีครับ อันนี้คือเส้นแดงที่ห้ามข้ามเด็ดขาดเลย คอนเทนต์ในกลุ่มนี้เนี่ยถูกห้ามแบบเด็ดขาดเลย เพราะว่าเจตนาของมันคือการหลอกลวงหรือสร้างความเสียหายให้คนอื่นโดยตรงเลย ซึ่งมันสวนทางกับเป้าหมายของแพลตฟอร์มโดยสิ้นเชิงมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกข่าวปลอม fake news การสวมรอยเป็นคนอื่น หรือการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆ ก็ตาม ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกว่ารายละเอียดมันเยอะไปหมดเลยเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปให้เหลือแค่ สาม ข้อง่ายๆ ที่จำได้ทันทีกันดีกว่าครับ จำ checklist สาม ข้อนี้ให้แม่น ๆ เลยนะครับ หนึ่ง. สร้างคลิปได้เต็มที่เลย สอง. ถ้ามันดูสมจริงมากๆ จนอาจจะทำให้คนดูสับสนได้ ต้องติดป้ายบอก และ สาม. ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ห้ามมีเจตนาหลอกลวงคนดูเด็ดขาด หลักการง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ก็จะช่วยให้เราสร้างงานได้แบบปลอดภัยหายห่วง เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็ทิ้งคำถามที่ใหญ่ขึ้นไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะคะว่า ในอนาคตที่เครื่องมือ เอ ไอ พวกนี้มันเก่งขึ้นไปอีก สร้างงานได้เนียนจนแยกไม่ออก แล้วทีนี้เส้นแบ่งระหว่างของจริงกับของปลอมเนี่ย มันจะอยู่ตรงไหนกันแน่